เวลาครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับเพื่อนอัสสัมลองส่องไกลเลยครับเริ่มเกม ในครึ่งเวลาหลัง Goldenboy ครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับตอนนี้ส่งจิมมี่ครับ ลงมาอีกคนหนึ่งครับทำเกมลุกครับตอนนี้เอาแซมครับ แล้วกรรมการให้เล่นต่อจังหวะนี้แซมยิงไม่ได้ครับเอาแอร์เก็บได้แล้วจะสวนกลับครับเพื่อนอัสสัม โอ้โหแล้วดูไถไปดื้อๆเลยครับโอ้เปิดมาสวยบิ๊กจับลงแล้วรอเพื่อนเติมอยู่จังหวะนี้ขวาสุดมีเพื่อนเติมขึ้นมาจับแล้วบิดยิงเสาแรกไม่ได้ครับลูกนี้มันง่ายเกินไปครับมุมเหลือน้อยครับจังหวะพาบอลขึ้นมาทางขวา แซม มองหาตัวจ่ายอยู่ครับ ให้มาเจมี่ โอ้นี่แย่ที่บอลครับจังหวะนี้แล้วกรรมการยังให้เป็นลูกทุ่มของ Goldenboy ครับ ให้มาแชมป์ แซมลูกนี้เสียบอลครับผ่านกระโดดต่อมา ในครึ่งเวลาหลังก็ยังเอาบิ๊กครับเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนอัสสัม จบจากเกมคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งครับถือว่าเกมระหว่างแสงอีรันครับจ่าฝูงครับจะลงสนามเจอกับแบล็กอีเกิลครับ น่าจะสนุกครับเกมคู่ต่อไปครับเช่นเดียวกับคู่นี้ครับถ้าเวลายังไม่จบนี่สกอร์ 1-0 นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ ไปมาตรงกลางแซม แล้วจิมมี่จับบอลแรกไม่ดีครับโดนสวนกลับมา แต่ยังออกบอลไม่ได้ฝ่าออกมาทางซ้ายมีพื้นที่แล้วหน่อยนี้บิ๊ก สับแล้วไหลมาโอ้โหจังหวะจะคืนบอลไปด้านหน้าครับ กลายเป็นไป โอ้จับไม่ดีครับลูกนี้ซันเป็นแอร์ครับจังหวะสุดท้ายจับบอลไม่โดนแล้วออกหลังตัวเองจังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกทุ่มกับทางด้าน Goldenboy ครับทางซ้ายครับ จังหวะที่เจครับตอกส้นไปโดน แอร์ออกข้างครับ ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนเซนเตอร์ฮาล์ฟครับสำหรับเพื่อนอัดสามครับตอนนี้ถอดเติ้ลออกมาครับเดี๋ยวต้องดูว่าลูกกลางอากาศครับ จะ drop ลงไปหรือเปล่าครับ แล้วจังหวะนี้เหมือนไปขวางไว้นิดหนึ่งครับโอ้แม็กเรียกฟาวให้กับ ทีมได้ครับ Goldenboy จะได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับ แม่ฟรีคิกแบบนี้มีโอกาสแล้วต้องลองยิงให้มัน เป็นไปได้ต้องยิงให้มันดีที่สุดเลยครับถ้าเกิด ยิงกลับมาได้ลูกเดียวนี่เสมอทันทีครับเกมของ Goldenboy ครับอยู่ที่บอล2คนครับเปิดมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้จิมมี่ครับ ยิงลูกนี้นี่ ตั้งใจยิงไปที่เสาทางด้านขวามือครับเสาสองครับนิดเดียวครับจิมมี่เกือบจะทำประตูให้ตีเสมอกับทีมได้ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเค แม็กเจด ไหลออกมาซ้ายแม็กให้มาตรงกลางโอ้โหน้ำหนักขาดเอาแต่ยังเก็บได้ครับเจด แซม ขวาสุดจิมมี่ เอ้าไปตอกส้นโดนขาตัวเองจังหวะนี้ โอ้โหแล้วไปเลี้ยงหลุดออกข้างไปเองครับ ลูกนี้ก็ยากเกินไปครับจิมมี่ จังหวะจับบอลตอกส้นมาไปสะกิดขาตัวเองออกข้างครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาทางขวาแอร์พักอกลงสวยจังหวะนี้แล้วดูว่าความใหญ่ของแอร์ไหลมาซ้ายบิ๊กจับลงด้วยเท้าขวาเหลี่ยมไม่มีสับหลอกเอาไปได้จังหวะนี้หลบแล้วเอ้าไปเตะเข้าประตูตัวเองครับแม็กโอ้โห ดูว่านี่ความสามารถเฉพาะตัวบิ๊กนี่แม่ skill ติดตัวเลยครับจังหวะไขว้บอลครับ โอ้โหนี่เป็นลูกเก่งเลยครับบิ๊กไปทางแค่บนสับซ้ายสับขวา โอ้ไปดื้อๆเลยตัวเมื่อสักครู่แซมนี่ก็ไม่คิดว่าบิ๊กจะไปทางแคบครับ โอ้โหดูว่ามาเสียประตูที่2แบบไม่น่าเสียสำหรับ Goldenboy ครับแล้วจังหวะนี้กรรมการ ให้เป็นเตะมุมครับ ครับเป็น Goldenboy ตอนนี้นี่งานหนักเป็น2เท่าแล้วครับจากในครึ่งเวลาแรกครับตามหลังอยู่0-1ตอนนี้เป็น2ประตูแล้วครับสำหรับ Goldenboy ครับโอ้โหถือว่า ประตูแรกตีไข่แตกต้องทำให้ได้ครับโอ้แล้วยิงลูกนี้ เอ้ารับแล้วกระฉอกนิดนึงไม่ยังตามมาเซฟได้ผู้รักษาประตูของเพื่อนอัสสัม จังหวะแรกเหมือนจะเสียจังหวะไปนิดนึงครับแอร์แทงเข่ามาให้ซันตรงกลางไหลออกมาทางขวาครับแอร์ตัดเข้าในจังหวะนี้ แต่งแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไปติดครับจังหวะ2จิมมี่กระโดดสวยครับแล้วเข้าขั้วลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ โอ้แล้วแจกใบเหลืองกับผู้เล่นของเพื่อนอัสสัมครับผู้เล่นหมายเลข6ครับโดนครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับเข้าพวดพลาดไปหน่อยครับจิมมี่แต่หลอกง่ายๆเลยครับ โอ้แต่ว่าใบเหลืองลูกนี้ต้องแลกกับความ อาการบาดเจ็บของจิมมี่ต้องดูว่าจะเจ็บหนักหรือเปล่าครับโอ้โหถ้าเล่นต่อไม่ไหวนี่ลำบากเลยครับ จังหวะเข้าบอลเมื่อสักครู่นี่พยายามจะเล่นที่บอลแล้วแต่บอลพอมันเข้าช้าเกินไปก็กลายเป็นไปเตะ ทางด้านขาของจิมมี่ครับ แล้วจิมมี่กลับมาเล่นต่อไหวครับเป็นฟรีคิกบริเวณกลางสนามเลยครับจังหวะนี้ แชมป์ครับอยู่ที่บอลยิงได้ครับแชมป์เท้าหนักครับ แชมป์วิ่งมาแล้วยิงไกลก็ยังไปติดตัวบล็อกครับหน้ากำแพงสองคนบิ๊กโอ้โหดูดบอลลงลูกนี้ไม่ออกด้วยครับไปทางแคบ แล้วกรรมการ ให้ฟาวล์หรือเปล่าจังหวะนี้ ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับไปใช้มือล้างไว้นิดนึงครับแชมป์ ให้กรรมการให้เป็นฟรีคิกเลยครับจังหวะ กระชากของบิ๊กเมื่อสักครู่ครับแล้วเป็นแอร์จังหวะนี้ ยิงเองแล้วก็โอ้โหเอาบอลรับไม่เข้าซองให้จังหวะแรกโอ้ดูครับยิงอ้อมกำแพงครับ นี่เป็นลูกเก่งเลยครับแม่ยิงบอล curve แบบนี้ครับ บิ๊ก โอ้โหจะไปทางแคบลูกนี้ไม่ได้ครับ ผมต้องรอบอลตายก่อนครับการเปลี่ยนตัวครับ เปิดมาก็ไม่ได้แล้วแถวสอง แม็กให้มาเจ็ด เรายิงไกลลูกนี้ยังเตะทิ้งออกมาได้ครับแชมป์ยิงอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ตรงต่ออีกครับแม่บุกเซตนี้ไม่จบด้วยครับสำหรับ Goldenboy ครับ เกมในคู่ต่อไปนี่เป็นเกมการเจอกันระหว่างแบ็คอีเกิลครับจะลงสนามเจอกับแสงฮิรันครับจ่าฝูงครับ เสียบอลครับ Goldenboy ได้กลับมาเจ็ดยิงแล้วโอ้โหดูจังหวะนี้รับไม่ติดครับผู้สับตูบอลมันมาชิดตัวไปหน่อยแม่ปัดทิ้งเอาไว้ได้ ยังได้ไปลูกทุ่มตอนนี้ Goldenboy นี่หันมาเปิดเกมรุกแล้วครับ กดดันได้ค่อนข้างดีเลยครับจังหวะนี้ แชมป์ยังวนหลอกกลับมาได้มองเข้าไปในกรอบให้ไม่ดีแล้วซันบังอยู่ วิทแอร์ ไหลออกมาทางขวาสวยครับดูครับ ซัน ผู้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้ตอนนี้เปลี่ยนเอาเติ้ลลงมาแล้วครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับมงสวยตอนนี้ซัน ให้ออกมาทางขวาบิ๊กสองคนในแดนหน้าครับดูครับกองหลังก็เล่นบอลสี่คนครับจะจ่อเข้าไปยังไงครับโอ้แล้วชิปขึ้นมาแม่ผู้สับตูขยับออกมาหลอกแล้วจังหวะเสียไปเลยครับบิ๊ก แม่พอหวาเข้ามาที่บอลแต่ว่าไม่มีใครเล่นครับ โอ้ถือว่าวัดใจกันไปเลยจังหวะนี้ถ้ามีคนเล่นมีโอกาสได้ประตูก็มีแต่ว่ามันก็เสี่ยงเจ็บเหมือนกันครับ เอาจ่ายติดครับบิ๊กให้มาบิ๊ก แอร์โอ้โหเจ้าม้วนหลบสวยแทงทะลุช่องไม่ผ่านครับโอ้โห ดูว่าบอลติดเท้าจริงๆครับ แอร์นี่เวลาครองบอลนี่เหมือนต้องบอกว่าไปกับบอลได้ดีครับรูปร่างใหญ่ก็จริงครับ บิ๊กบางแล้วตอกส้นไม่ผ่านจะสวนกลับตัดบอลขึ้นมาตรงกลางเจดแทงลูกนี้ง่ายเกินไปครับ คานหลอกแล้วฝ่ามาทางขวาบิ๊กโอ้โหจ่ายให้บิ๊กลูกนี้ ไม่ทันครับ เจด แล้วจังหวะนี้เจดโอ้โหต้องระวังครับเจด จังหวะนี้เรียกฟ้ากับทีมได้โกลเด้นบอยแล้วจะมีโอกาสลองยิงจากฟรีคิก ก่อนหน้านี้ถือว่ายิงฟรีคิกได้ไม่ดีเลยครับสำหรับโกลเด้นบอย จังหวะนี้ไม่แน่ครับแล้วกำแพงของคนเหมือนเดิมครับเพื่อนอัสสัม อยู่ที่บอลนี่เป็นแชมป์กับแม็กครับแชมป์คราวนี้ยิงฉลับแล้วจะสวนกลับขึ้นมาไม่มีเพื่อนเลยครับในแดนหน้าครับเคฝ่าเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแม็กจะบุกต่อโกลเด้นบอยตัดเข้าในแล้วเปิดมาทางซ้ายกระดก ไม่มีใครครับในก่อเขตโทษของเพื่อนอัสสัมครับ โอ้แล้ววิกจะสวนกลับครับแอร์จังหวะนี้ โดนบางอยู่สองจะไปคนที่สามไม่ได้ โอ้นี่เขาจะไถเก่งจริงๆครับ โอ้ดูครับสองคนก็ยังไปได้แต่เจอซ้อนสามแบบนี้ไม่ไหวครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับเพื่อนอัสสัมตรงกลางครับแต่ เป็นแอร์ครับ เติ้ล พาเก่ามาทางขวาที่ซันครับ เปิดเหลืองลูกนี้บิ๊กจับบอลแรกไม่อยู่ครับเราเสียบอลให้กับโกลเด้นบอยเจด จ่ายไปทางซ้ายจิมมี่แม่ช่วงหลังนี่หายไปจากเกมเลยครับแล้ว จังหวะนี้แย่ที่บอลเต็มๆครับซันแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านล่างสนามครับ จะถอดใครออกครับน่าจะถอดบิ๊กครับถอดบิ๊กออกแล้วจะส่งเอาบาสครับกลับลงมาใหม่ครับบาส กองหน้าดาวรุ่งครับ โอ้แล้วจังหวะเมื่อสักครู่นี้สกัดบอลไปทิ้งไปก่อนแล้วจังหวะขามันโฟโล่ไปโดนเจดพอดีครับ เมื่อจังหวะแบบนี้ต้องระวังครับถ้าเกิดกะจังหวะบอลผิดพลาดเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็จะไปโดนขาผู้เล่นของฝ่ายตรงข้ามเต็มๆครับใบเหลืองนี่อาจจะต้องมีครับต้องระวังครับ ตอนนี้ขยับเอาบาสเนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าครับกองหน้าดาวรุ่งครับของทางด้าน เพื่อนอัดสามครับ แอสซิสต์ให้กับซันครับเบิกประตูแรกไปครับ กระดกต่อไม่ผ่านครับแต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเพื่อนอัสสัม ย้อนกลับมาซัน เติ้ล นี่ครับบอกให้ เพื่อนมาประคองกันหน่อยครับ ฝากมาที่แอร์ทางขวา มองไกลแล้วเปิดลูกนี้ไม่มีใครเลยครับแม่เปิดจังหวะ 50-50 เข้ามาลุ้นในกรอบครับเมื่อสักครู่แต่ว่าเพื่อนขยับไปคนละทางครับ แม็ก หลบเข้าในไปดื้อๆเลยจังหวะนี้แต่ว่าจ่ายไม่ดี แทงออกมาโอ้แล้วหลุด2-1แล้วจังหวะนี้วิทย์ เข้าในแล้วก็ยังเป็นแซนครับแม่วิทย์นี่จ่ายบอลจังหวะแรกต้องบอกว่าแม่ทำคิดช้าไปหน่อยนะจังหวะนี้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามให้สัญญาณมา น่าจะเป็นจักรครับ เล่นตำแหน่งเดียวกันครับวิงแบ็คครับ โอ้แล้วคนที่จะได้รับโอกาสเป็นดิวแทนครับเอาแล้วยังไม่ได้เล่นเลยครับดิวเหลืออีก6 นาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ขยับดิวครับ เล่นแบ็คฝั่งไหนครับ ยังตกลงกันไม่ถูกครับเอาแล้วกลับมาสู่เกมกันต่อครับเปิดคอร์สกลับมา ดิวสัมผัสบอลครั้งแรกครับดิว เปิดลึกไม่ผ่านครับแม็กดักสบายแล้วจะสวนกลับโอ้โห ลูกนี้ใจร้อนไปหน่อยครับแม็ก จังหวะกระดกนี่ไม่มีใครเลยครับในแดนหน้าของทางด้านโกลเด้นบอยบาสอาร์ตสูดบอลลง แย่กลับมาจังหวะสุดท้ายเคตัดบอลขึ้นมา โอ้จังหวะนี้ <laughs> ล้มเองครับเค จังหวะที่ จะลุยขึ้นหน้ามานี่แบบขาหลังไปสะดุดกันเองครับ โอ้โหดูจังหวะนี้จ่ายบอล เลยกลายเป็นเสียเลยครับจากจังหวะแรกที่ตัดบอลแล้วพาทะลุขึ้นมาสวยแล้ว สำหรับทางด้านแบ็กอีเกิลกับทางด้านแสงกีฬาเข้ามาถึงแล้วยังไงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเปลี่ยนรองเท้าได้เลยครับ จบจากคู่นี้จะได้ลงทำการแข่งขันกันต่อครับ ขึ้นมาทางขวาเพื่อนอาสาม ขนานเส้นออกมาทางขวาครับบาส1-1ให้มาซันจับแล้ว จะป้ายให้ทางด้านแอร์ทางซ้ายครับลูกนี้จ่ายไม่ดีเองครับซัน แล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับโกลเด้นบอยคนที่จะลงมาเป็นปุ้ยครับถอดแม็กออกครับ ไหลออกมาทางซ้ายครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหลุยลูกนี้นี่แกลุย เยอะไปหน่อย แต่จนสุดท้ายหลุดออกไป ด้านหลังเองครับ โอ้แล้วเจตัดบอลได้จังหวะนี้ยิงโอ้โหยิงไม่น่าเชื่อครับเจแม่ยิงจังหวะนี้ไม่เข้าครับ โอ้โหถ้ายิงเข้าลูกนี้ขึ้นมาเนี่ยเวลาที่เหลืออยู่พวกเขามีโอกาสเลยครับโอ้ต้นเมื่อสักครู่นี้จ่ายบอลพลาดให้แล้วครับแม่ Goldenboy ไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับน่าต้องบอกว่าเหลือเชื่อเมื่อสักครู่หลุด2คนในกรอบครับโอ้มีโอกาสครับ ขึ้นมาซ้ายดิว ตรงกลางแอร์ จ่ายทะลุช่องมาแล้วบาสจับแล้วหลบเข้าขวายังไม่ได้จังหวะสองยังตามไปเล่นต่อได้ดูครับสเต็ปเท้าดีเหลือเกินครับโอ้โหหลบ3คนแล้วบอลไม่ได้ประตูครับซันโอ้โห ดูไม่จังหวะไขว้แล้วดิวไปแย่งจากเท้ากลับมาแอร์เบิ้ลสารโหม่งเช็ดแล้วโบสยังสกัดทิ้งออกมาได้ โอ้บอลยังถูกคิงอยู่กลับมาเป็นการเข้าครองบอลของเพื่อนอัสสัม ให้มาบาสเก็บบอลได้ดูครับ วันนี้ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยแล้วทางซ้ายมีเพื่อนโอ้โหยิงเองครับแอร์ ขยับอยู่ตอนแรกทำท่าจะจ่ายให้ดิวครับ โอ้ผู้รักษาประตูก็ไม่รู้จะออกบอลให้ใครครับแม่ไม่มีตัวเข้ามารับบอลครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาเติ้ล ดิวเอาจังหวะ งงแล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวครับ จะถอดเอาแบ็คขวาออกครับสำหรับเพื่อนอัสสัมตอนนี้ส่งเอาจักรครับลงมาประจำการริมเส้นทางด้านขวาอีกครั้งครับ เจด ให้แล้วเมื่อจังหวะนี้เตะทิ้งออกไปได้ครับเติ้ล ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาพุ่มลึกมาโอ้โหแล้ว จังหวะนี้ซันจะโหม่งเข้าประตูตัวเองครับ เกมก่อนหน้านี้นี่ เกมระหว่างรีเทิร์นกับทางด้านยามินเนี่ยก็มีการทำเข้าประตูตัวเองมาแล้วครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็เกือบเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบครับตอนสุดท้ายเฉี่ยวไปนิดเดียวครับ เติ้ลพุ่มไกลขึ้นมาปล่อยแล้วแอร์บางจังหวะนี้ไหลออกมาทางซ้ายบาสอาจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ยังนำอยู่2-0แล้วตอนนี้2 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ โบ๊ท โอ้โหจังหวะนี้จิมมี่ไปรอบอลนานไปหน่อยครับ เจด จังหวะนี้พยายามจะ จิ้มอ้อมหลังมาไม่ได้ครับเนี่ยเจก็พยายามบอกเพื่อนว่าไม่มีตัวเข้ามารับบอลตรงกลางครับไม่ออกบอลลำบากครับ โอ้แล้วถอดแซมออกไปนี่ไม่มีตัวเชื่อมโอ้โหจ่ายลูกนี้ต้นเสี่ยงนิดนึงครับจับเปิดมาตรงกลางไม่ดีครับปุ้ยยิงแล้วโอ้โหก็มันบดแล้วก็ไม่มีน้ำหนักครับ ซันขยับหลอกโอ้โหเปิดมาไม่ผ่านครับอ้าวแต่บาสดูว่าความขยันครับให้ออกมาแอร์จังหวะนี้ไปทางแคบครับแอร์ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับจากเปิดเปลี่ยนแกนออกมาซ้ายเลยครับซัน โอ้โหนี่ตรงกลางจริงๆอยู่ครับ เลือกที่จะจ่ายไปที่แอร์แต่ว่าให้บอลไม่แม่นครับซัน ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับโอ้โห มีโอกาสอยู่ครับสำหรับทั้งสองทีม ตอนนี้นาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บครับแล้วจะทดเวลาบาดเจ็บกัน2 นาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลังแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ โอ้จะถอดเอาซันเกาหลีออกมาครับ ส่งเอาบิ๊กครับกลับลงมาในสนามอีกครั้งครับบิ๊กกลับมาเล่นตำแหน่งถนัดครับจริงๆบิ๊กที่ตำแหน่งถนัดนี่เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางครับ ขยับเอาบ้านี่ขึ้นไปยืนค้ำหน้าตัวเป้าครับ บิ๊ก ดูครับจังหวะนี้แตะมาแล้ว ได้ฟาวล์ครับจังหวะสุดท้ายครับบิ๊ก ไปกับบอลได้ดีครับแล้วโดนสะกิดข้อเท้าไปนิดหนึ่งครับ แชมป์ก็นี่ครับจังหวะทำฟาวล์ก็พยายามจะแย่งที่บอลครับแต่ว่าเข้าช้าไปหน่อยครับ เสียฟาวล์แล้วมาเสียฟรีคิกกลางสนามครับ กำแพงกี่คนครับ Goldenboy ในกรอบมีบาสกับบิ๊กครับแล้วเติ้ลเข้าไปพัวพันด้วยครับในกรอบเขตโทษ เล่นดึงช้าเลยครับ <laughs> ดูครับเล่นกับเวลาไปในตัวเคยมีบทเรียนมาแล้วสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาพลาดแชมป์ในดิวิชั่น1ไปก็เพราะช่วงท้ายเกมแบบนี้มาโดนประตูตีไข่แตกของทางบางลำเจียกครับแล้วเกมนั้นนี่ก็เสียแชมป์ให้กับบางลำเจียกไปเลยครับ แชมป์ดูว่าจะไปทางแคบยัดมาไม่ได้ครับติดบล็อกออกหลังเป็นเตะมุมทางด้านขวา ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเพราะฉะนั้นแบล็คอีเกิลกับทางด้านแสงหิรัญครับเตรียมตัวได้เลยครับจบจากคู่นี้จะได้ลงทำการแข่งขันกันต่อ โอ้โหยิงก็ยังไม่ตรงกรอบอีกครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา ได้มาตรงกลางบิ๊กจับแล้วไม่ผ่านจังหวะสองดิวยัดกลับมาทางซ้ายยังเก็บได้ครับบาสจ่ายทะลุช่องมาบิ๊กดุดเดียวยิงไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะแบบนี้ถ้าสกอร์นี่ยังเสมอกันอยู่หรือนำแค่ประตูเดียวเนี่ยโอ้โหแม่ถือว่าน่าสนใจอ้าวแล้วเจด ขึ้นมาตรงกลางโบ๊ทช้าไปหน่อยปุ้ยปล่อยแม่แล้วจังหวะนี้ตั้นดูครับปั๊มที่บอลแล้วกรรมการให้เล่นต่อครับแชมป์ยังเก็บได้ริมเส้นฝั่งซ้ายครับ เปิดลูกนี้ ไม่ได้ครับลึกไปนิดเดียวครับ โอ้ยจะเปิดให้เคที่เติมขึ้นมาสูงแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนเลยครับอย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับ โอ้โหวันนี้เป็นทางด้านเพื่อนอัสสัมครับเอาชนะไปได้2-0ต้องบอกว่าทุลักทุเลครับ โอ้วันนี้เนี่ยเจอ Goldenboy อย่างที่บอกครับเป็นเกมใหญ่ครับ Goldenboy แต่ละคนก็เนี่ยตั้งใจเล่นอยู่แล้วเกมแบบนี้ครับ แต่เนื่องจากสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่ 100% ด้วยครับบวกกับการที่ มีผู้เล่นบาดเจ็บครับในสนามก็ วันนี้แพ้กับทางด้านเพื่อนอัสสัมไปครับ2-0ครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับ โอ้ต้อง